สวัสดีค่ะ จากช่อง rabbit's drinks นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำแคนตาลูปปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมแคนตาลูปกันก่อนเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเลือกแคนตาลูปนะคะ คือถ้าอยากได้แคนตาลูปที่หวานแล้วก็โตเต็มที่แล้วนะคะ แนะนำให้เลือกแคนตาลูปที่มีลักษณะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ เนื้อเขาก็จะหวาน เดี๋ยวเรามาผ่ากันดูข้างในนะคะ ข้างในแคนตาลูปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อแน่นๆนะคะ แล้วก็มีเม็ดตรงกลางค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะ แล้วก็มาเอาเม็ดของเขาออกกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทุกครั้งที่เราซื้อผลไม้มานะคะ แนะนำให้ชิมผลไม้ลูกแต่ละลูกนั้นๆนะคะ เพราะว่ารสชาติของผลไม้แต่ละลูกนะคะ จะมีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเวลาเรามาปั่นน้ำอะค่ะ ถ้าเรารู้ว่ารสชาติของลูกไหนจืด เราก็ต้องเพิ่มความหวานเข้าไปนะคะ หรือว่าถ้าลูกไหนหวานเราก็รักษาระดับความหวานไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่แก้ว อันนี้คือปริมาณที่เราจะใช้ต่อหนึ่งแก้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมีส่วนผสมของนมข้นจืดค่ะ เราจะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้น้ำเชื่อมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ พอเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ พอเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปั่นกันค่ะ แคนตาลูปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณนี้ ใส่เข้าไปที่โถปั่นเลยนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยเป็นน้ำเชื่อมทำขึ้นเองนะคะ ปริมาณน้ำเชื่อมหนึ่งถุงนะคะ ต่อน้ำ สองพันสามร้อย มิลลิลิตร นะคะ เราจะใช้ในปริมาณน้ำเชื่อมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ นิดหน่อยค่ะ เราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำแข็งพูนๆแก้วนะคะ แล้วก็มาใส่ในโถปั่นกันเลยค่ะ เราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแคนตาลูปปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแคนตาลูปปั่นนะคะหนึ่งแก้วนะคะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ คือพอปั่นแล้วนะคะ รสชาติของแคนตาลูปเนี่ยก็จะมีทั้งความหอมของแคนตาลูปนะคะ แล้วก็รสชาติของนมนะคะ ที่ช่วยให้แคนตาลูปเนี่ยมีรสชาติอร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe ช่อง Rabbit Drink ช่องนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต่ายช่อง Rabbit Drinks ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ